วันนี้ขอนำเสนอ บทสวด อันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ผู้เป็นเกจิอาจารย์ ในสมัย ต้นรัตนโกสินทร์ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก สามารถ เอาใบมะขามเสกเป็นต่อเป็นแตง แล้วก็หัวปลีมาเป็นกระต่าย ซึ่งเป็นคาถาอาคมของเกจิอาจารย์ผู้นี้ อย่างศักดิ์สิทธิ์มากๆ ซึ่งเป็นอาจารย์ของ พระอาจารย์ของเสด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสด็จเตี่ยของเรา นะครับ ซึ่งเสด็จเตี่ยนับถือมากๆทีเดียว วันนี้จะขอนำเสนอ บทสวดมนต์ คาถา จินดามณี ซึ่งครั้งหนึ่งแม่นางยักษ์ สละบทนี้ให้กับสามีสุดที่รัก ซึ่งเป็นมนุษย์ มาอยู่กินกับ นางยักษ์ แต่ว่า ตอนหลังสืบรู้ว่านางยักษ์ เป็นยักษ์ไม่ใช่คน ก็เลยหลบหนีสี่หน พอครั้งที่สี่ปุ๊บ นางยักษ์ก็เลยต้องตัดสินใจ ปล่อยสามีกลับไปอยู่โลกมนุษย์ เป็น สามัญสามัญชนธรรมดา ก็เลย กลัวสามีจะลำบาก ก็เลย เอาคาถานี้มอบให้กับสามี เอาไว้ ท่อง เวลาตกทุกข์ได้ยากหรือว่าต้องการความช่วยเหลือ คาถานี้จะช่วยเหลือให้ เกิดความศักดิ์สิทธิ์ แก่ทุกๆท่านที่นำไปสวด มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวมากๆ ขอให้ตั้งใจสวด นึกถึงหลวงปู่ศุข ก่อนสวดนะครับ คาถามีดังนี้ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ต่อด้วยบูชาครู ตะมังถังปะกาเสนโต สัทธาอะหะ อิมะอะวิตะอะ มิ มะสะนะโม ต่อด้วย จินดามณี สหโกติ สัตตังเทวานัง มนุสสเทวานัง อมนุสสเทวานัง สมณีจิตตัง บุตรีจิตตัง อคัจเฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มณีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิสันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนาพหูชนา มณีจินดา เอพุทธัง ปิยินทริยัง เทวมนุสานัง ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควาเสนหา
อินท
พรหมเสนหา อิทธิเสนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมินะชารีติ พระ อรหัง สัพพะลาภัง ปสิทธิเม ขอให้ตั้งใจสวด และลึกถึง ครูบาอาจารย์คือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า แล้วก็อธิษฐานขอเงินขอทองขอความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่สามารถช่วยได้ร้อยแปดพันประการ ขอให้ตั้งใจสวด ก็ทางเรา KU TOUR Company STEVE KU TOUR Company อยากให้ทุกคนได้ความสำเร็จ มนุษย์ในโลกนี้จะได้มีความสุข มีเงินมีทองมามีใช้ ได้กินได้อยู่ได้ ได้ใช้การสนุกสนาน เพราะเงินทองเป็นของที่มนุษย์เราต้องการ อุปโลกน์ขึ้นมาคือใบกระดาษนี้ เอามาใช้ เอามาเก็บ เอามาออม ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีมีชัย เจอกัน ในคลิปหน้าครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่